รู้จักผิวหน้าตัวเอง สวยเร็ว สวยไวกว่าค่ะ วันนี้นะคะเบลจะมาแนะนำสำหรับคนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นดูแลตัวเอง แต่ยังไม่รู้จักว่าผิวหน้าของเรานะคะ เป็นผิวหน้าแบบไหน ซึ่งง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เบลจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะสำหรับคนที่อยากวิเคราะห์ผิวหน้าตัวเอง เพื่อที่จะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็การดูแลผิวหน้าให้ตรงจุด แล้วก็สวยเร็วสวยไวได้ด้วยค่ะ ผิวประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่เป็นผิวธรรมดา กลุ่มผิวประเภทนี้นะคะ ถือว่าเป็นผิวที่โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผิวที่มีความละเอียด ความเรียบเนียน ไม่มันไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สูตรอ่อนโยนได้ด้วย รวมถึงนะคะ บางคนเนี่ยผิวดีมากๆ ถึงขนาดที่บางทีไม่ได้ทาบำรุงเลยนะคะ ผิวก็ยังเรียบเนียนสดใสได้เลยค่ะ ผิวแบบนี้บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะ เบลจะแนะนำตัวอย่างละกันเหมือนกับผิวเด็กน้อยนะคะ ก็คือจะเป็นผิวที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ยิ่งดูใกล้ๆเนี่ยความละเอียดความละมุนของผิวถือว่าสวยมากเลย แต่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผิวประเภทไหนทางที่ดีนะคะ ถ้าอยากช่วยในเรื่องของการดูแลผิวเพิ่มเติมเนี่ยทากันแดดก่อนออกจากบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แบบที่สองนะคะ ผิวแบบนี้นะคะ ก็คือผิวแห้งนั่นเองค่ะ ผิวชนิดนี้เนี่ยผิวของเราจะสร้างความมันของผิวหน้าได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ผิวก็จะแบบแห้งๆหน่อย แต่ข้อดีของคนผิวแห้งเนี่ย แล้วเบลก็เป็นคนผิวแห้งด้วย โชคดีมากๆ เวลาที่เรานะคะ ออกไปข้างนอกร้อนๆเนี่ย หน้าเรามันก็จะไม่ค่อยมีเหงื่อค่ะ เพราะว่าผิวหน้ามันแห้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อย่างหนึ่งเลยเนี่ย ผิวเนี่ยมันจะลอกง่าย ถ้าคนผิวแห้งนะ ผิวจะลอกค่อนข้างง่าย และจุดสำคัญเลย คนผิวแห้งด้วยความที่คอลลาเจนมันน้อยอะค่ะ ก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้ก็แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ครีมกันแดดเนี่ยสำคัญมากๆเลย แบบที่สามนะคะ ก็คือเป็นผิวประเภทผิวมัน ผิวประเภทนี้นะคะ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ยโหยังไม่ได้ทันลงครีมหรือว่าแต่งหน้าเลย ผิวก็มันซะแล้วนะคะ บางคนเนี่ยใช้กระดาษซับมันนะคะ คอยซับหน้าตลอดเวลา เพราะอยากให้ความมันมันน้อยลง แต่ทริคนี้เบลใช้กับตัวเองเลยนะคะ เบลเคยทดลองโดยการที่ใช้กระดาษซับมันเนี่ยแหละ ซับตลอดเวลาเลย เพราะเราอยากจะไม่ให้มันมันเยิ้มนะคะ แต่ยิ่งซับก็ยิ่งเยอะค่ะ เราเลยพบว่าการที่ใช้ การที่เรานะคะจะใช้กระดาษซับมันเนี่ย เราควรจะใช้กระดาษซับมันเฉพาะตอนที่จำเป็นจริงๆ อย่างเช่นเราไปออกงานหรือหน้ามันเยิ้มแบบสุดๆ เราทนไม่ได้แล้ว เราถึงจะใช้นะคะ เพราะคนที่ผิวมันเนี่ยจะเป็นผิวที่ผลิตความมันของผิวหน้าออกมาตลอดเวลา เวลาที่เราเอากระดาษซับมันไปซับเนี่ย ผิวเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันแห้งอ่ะ มันก็เลยจะต้องสร้างความมันเพิ่มขึ้นมานะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราก็ยังแบบมันกว่าเดิมนะคะ แล้วคนผิวมันเนี่ยก็จะมีปัญหาพวกสิวอักเสบ สิวเซียนนะคะ หรือว่ากลุ่มรูขุมขนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้เนี่ยก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยลดความมันของผิว แล้วก็กันแดดเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นกันแดดเนื้อครีมนะคะ อาจจะเป็นเนื้อน้ำเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะ แล้วก็แบบที่สี่นะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีผิวประเภทผิวผสม ผิวแบบนี้ในความรู้สึกของเบล เบลว่าดูแลยากสุดนะ เพราะว่าเป็นผิวที่แบบ ทีโซนนะคะ มันจะค่อนข้างมัน ส่วนตรงช่วงแก้มอะค่ะ มันก็จะแห้งๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกครีม หรือเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ย มันก็จะต้องใช้เป็นเนื้อที่มันแบบเป็นก้ำกึ่งนะคะ เป็นแบบไม่มันเกินไม่แห้งเกินนะคะ เพื่อเป็นการปรับสมดุลของผิวหน้า ในเรื่องของการทาหน้าให้มันแบบ สมดุลกันนะคะ ไม่ให้แบบแห้งมันเกินไป แล้วก็สี่ประเภทนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยที่แต่ละคนเนี่ยควรจะรู้ก่อนนะว่าผิวหน้าของเราเป็นแบบไหน เพราะเบลเคยเจอมาก่อนอย่างเช่น เวลาที่เพื่อนแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับเรา เพื่อนใช้ดีมากหน้าดีมาก แต่เพื่อนเป็นคนผิวมัน ส่วนเราเป็นคนผิวแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ของคนผิวมันมาใช้กับคนผิวแห้ง ผลจะเป็นยังไงเหรอคะ ก็คือผลก็คือการเห็นผลนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาตรงจุดที่เรายังกังวลใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ตรงตามจุดประเภทผิวของเรา ผิว ประเภทแรกนะคะ คือธรรมดา ผิวแห้ง ผิวมัน หรือว่าผิวผสม ถ้าเรารู้สีผิวนี้แล้วนะคะ ชีวิตนี้การดูแลนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับผิวหน้าของเราได้ ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เบลจะมาปรับแบ่งแยกประเภทผิวแต่ละผิวกัน ว่าผิวแต่ละผิวนะคะ ควรดูแลและใช้ผลิตภัณฑ์หรือครีมยังไงกัน วันนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ สงสัยหรือยังกังวลใจเกี่ยวกับผิวหน้าก็สามารถนะคะ ทักมาสอบถามกันได้ว่าเรามีผิวแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าผิวประเภทไหน เบลยินดีนะคะ ตอบข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนในเรื่องของการดูแลผิวหน้ากัน ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเบลล่าบัวได้นะคะ ยังไงวันนี้เบลไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ